สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ต่ายมาอัปเดตจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะที่ต่ายได้ทำไว้นะคะ ชุดนี้ทำไว้ห้าขวดค่ะทุกคนแล้วก็ทุกขวดมีสีแดงเลยนะคะ มีสีแดงสวยเลยค่ะ เป็นแดงแบบแดงอมม่วงนะคะ สีค่อนข้างสวยเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวต่ายจะเปิดให้ดูนะ นี่ค่ะ แดงเข้มเลยค่ะ นี่ อ่ะเพื่อนๆอาจจะมองไม่ชัดนะคะ เดี๋ยวต้องเทใส่แก้วพลาสติกให้เห็น อ่าเดี๋ยวขอวางแก้วตรงนี้ก่อน เดี๋ยวจะเทให้ดูเลยนะคะ สีเขาสวยมากค่ะทุกคน นี่ค่ะ สีเข้มมากๆค่ะ อ่า นี่ค่ะ เป็นน้ำจุลินทรีย์สีแดงนะคะ แล้วก็แดงทุกขวดเลยค่ะ รอบนี้นะคะ มีความสม่ำเสมอมากเลยนะ สีอะ เท่าที่ต่ายสังเกตนะคะ เวลาที่เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ยนะคะ เนี่ยติดมาที่เล็บนิดนึง เท่าที่เราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเนี่ย ถ้าอยากให้สีสวยสม่ำเสมอแบบนี้เนี่ย ให้เราใช้นมจืดด้วยนะ ทุกคนจะได้สีสวยนะคะ สีเขาจะเข้มนะ แล้วก็สีเขาเนี่ยจะเป็นแดงแบบแดงเข้มอะค่ะ นะคะ จะไม่ จะไม่ค่อยอ่อนนะ แล้วก็จะไม่ไปแบบ จะไม่ไปทาง ทางน้ำตาลสักเท่าไหร่นะคะ ส่วนมากก็จะมาแดงเลยนะคะ อันเนี้ยก็ค่อนข้างดีเลย แต่ค่อนข้างชอบสีนี้นะคะ แล้วก็ เอ่อ นอกจากจะใช้เป็นนมจืดแล้วเนี่ย เติมทุกขวดนะคะ นมจืดนะ จริงๆแล้วนมจืดไม่ได้มาเติมทีหลังนะคะ ก็คือผสมตีกับไข่ไปเลยนะ แล้วก็นอกจากจะใช้นมจืดแล้วอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้คือผงชูรสบางคนนะคะ มีการส่ง มี มีส่งคำถามมาหาต่ายเหมือนกันนะคะ ทางคอมเมนต์บอกว่าเขาใช้น้ำปลา น้ำปลาร้า แล้วก็ไข่ได้ไหม จริงๆได้ค่ะ แต่ถ้าเราเติมผงชูรสหรือว่าโมโนโซเดียมกลูตาเมตไปด้วยเนี่ย สีเขาจะดีนะ เท่าที่สังเกตมานะ แต่เคยทำแบบที่ไม่ใส่ผงชูรสเนี่ย สีเขาค่อนข้างจะจางนะคะ แต่ว่ามันก็ไม่ ไม่ ไม่แน่เสมอไปนะทุกคน บางครั้งต่ายไม่ได้เติมผงชูรสสีเข้มก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เข้มเท่ากันทุกขวดอะ มันจะแบบ เออ ขวดนี้แดง ขวดนี้เขียว ขวดนี้ออกอมส้มหน่อย ส้มอม อมเหลืองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันจะสีแตกต่างกัน แต่พอเราใส่ผงชูรสแล้วก็นมสดเนี่ย มันจะได้สีสม่ำเสมอค่ะ เพื่อนๆท่านใดนะคะ ที่กำลังจะทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ลองดูนะว่า เอ่อ เติมนมจืดแล้วก็เติมผงชูรสลงไปเนี่ยได้สีอย่างที่ต่ายบอกไหมนะคะและสำหรับใครที่ยังทำแล้วนะคะ แต่ว่าไม่แดงนะคะ ต่ายก็มีหัวเชื้อจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงขายค่ะ ก็สามารถทักเข้ามาได้ใต้ข้อความนี้เลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ